แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันที่ 26 มิถุนายน 2567 ที่ศาลปู่ย่าประจำหมู่บ้าน สลีกหมู่ 5 ตำบลตวด อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ นส.กมลชนกบุญแสก ร่วมกับชาวบ้าน สลีก พร้อมด้วยนางรำจากกลุ่มแม่บ้านอีก 9 คนได้นำเครื่อง คาวหวานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหัวหมูอีก1หัวมาประกอบ พิธีเซ่น ศาล ปู่ย่าเพื่อแก้บน หลังจากก่อนหน้านี้นายทวีบุญเสก หรือผู้คนเรียกว่ากำนันตุ้มอดีตกำนันตำบลตวดได้ตรวจพบ โรคมะเร็งไส้ติ่งระยะสุดท้ายและเข้า รับการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อ ร้ายออกซึ่งใช้เวลาพักฟื้นต่ออีกหลายวัน ซึ่งขณะก่อนจะเข้ารับการผ่าตัดนั้น นางสาวกมลชนกบุญแสก เป็นพี่ สาวของผู้ป่วยได้เดินทางมาแก้บนบาน ไว้กับศาลปู่ย่าดังกล่าวเพื่อ ขอให้น้องชายปลอดภัย และหายจากโรคภัยไข้เจ็บกลับมาใช้ ชีวิตปกติโดยเร็วปรากฏว่า ทีมแพทย์ได้ผ่าตัดช่วยสุดความ สามารถจนผู้ช่วยนั้นกลับออกมาพักฟื้นอยู่บ้าน จนอาการป่วยดี ขึ้นตามลำดับและได้จัดพิธีบายสีรับขวัญเรียกขวัญให้กลับมา อยู่กับเนื้อกับตัว ที่บ้านตามความเชื่อโดยมีนาง ลำบายสี และ นางลำ เกลมอมาลำถวาย เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา และวันนี้หลังจากประกอบพิธีเซ่นไหว้ศาลปู่ย่า เพื่อแก้บนแล้ว ชาวบ้านก็ไม่พลาดจะต้องขอโชคลาภก่อนวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 โดยได้จุดธูป เสี่ยงทายได้เลข เด็ด 3 ตัวคือ 825 ไม่แค่นั้นยังได้มีชาวบ้าน ที่มาร่วมพิธีตาดีเห็นลวดลายบนหัวหมูมีลักษณะ คล้ายตัวเลขมี อยู่ 3 ตัวด้วยกันคือ 159 อีกด้วย นางสาวกมลชนก กล่าวว่าที่ตนได้ไปแก้บนไว้จนน้องชายอาการดีขึ้น ตามลำดับแต่ก็ยังไม่ได้ไปแก้บนสักทีโดยมีอยู่คนคืนหนึ่ง ขณะที่ ตนเองนอนหลับก็ได้ฝันเห็นปู่ย่าตายายเจ้าที่มาทักท้วงว่าเมื่อไหร่จะ เอาเครื่องมาเซ่นไหว้ให้และเสียงทักท้วงก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ตัว เองผวาจนต้องกรีด ร้องออกมาเหมือน คนนอนละเมอทำให้ นาย ทวีที่นอนในห้องต้องลุกขึ้นมาดู ตนจึงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่ จึงได้จัดพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ในวันนี้ สำหรับนายทวีบุญเสกหรือ ที่ผู้คนรู้จักทั่วไปว่ากำนันตุ้ม อีก หนึ่งฉายาว่าตุ้ม กวน อวย นอกจากจะเป็นอดีตผู้ใหญ่ บ้านและอดีตกำนันแล้วยังเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงเพลงพื้น บ้านภาษากุย ที่เป็นการ อนุรักษ์สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมทาง ด้านภาษาให้ คงอยู่สืบต่อ รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปซึ่งก็มีผลงานออกมา ให้เห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลง แกมมอนเพลงอาจอ จา สิมหมากินหมดเพลงสมใจ ผ้าไหมสุรินทร์เพลงกำลังใจให้ สาวรวมเพลงความหวังสุดท้ายเพลง จำมอง ลบตุง เป็นต้น ที่การบอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่มาของในพื้นที่สื่อ ออกมาเป็นบทเพลงอันไพเราะอีกทั้งยกระดับภาษา กุยให้ผู้คน รู้จักมากขึ้นอีกด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ